ทำไรอ่ะ
ขโมยของ
วันนี้จะมีใครมากล้าสอนเราอีกไหมนะ
คงไม่มีใครกล้ามาแล้วล่ะ ถึงเวลาที่ต้องปฏิวัติโรงเรียนแล้ว
Lovely Kids Thailand
นี่เพื่อน love ทำไมเราต้องเขียนหน้ากันด้วย
มันจะได้โหดๆไงเพื่อนรัก
ดูสิวันนี้ทาคิชิยังจะกล้ามาสอนเราอยู่ไหม อ้าว ยังไม่เข็ดเหรอคะคุณครู
<laughs> อย่าคิดว่าปล่อยลมยางรถครูแล้วครูจะยอมแพ้ง่ายๆนะ และในวันนี้ครูเตรียมความพร้อมมารับมือกับพวกเธอโดยเฉพาะ <laughs> เรามาเริ่มการเรียนการสอนกันเลยดีกว่า ดีมาก อ่ะเริ่มเลยแล้วกัน นี่นะเอ๊ะเอ้ย
เอาไม่ออกแล้วสิ ติดหนึบเลยนะ
แสบตั้งหน้าพวกเธอ โอ้ยอะไรอีกเนี่ยติดอีกแล้ว
มือติดมือติด เอาไม่ออกเลยอะ
โอ้ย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 เด็กพวกนี้ทำอะไรฉันอีกเนี่ยโอ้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 ย เอ๊ะผ้าเปื้อนอะไรอีกเนี่ย หน้าฉันไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นนะครับคุณทาวิน มันก็ไม่เห็นมีอะไร น่าจะร้ายแรงนี่ครับ
โอ้ยพอขนาดนี้แล้วยังไม่ร้ายแรงอีกเหรอครับ ผมอยู่ไม่ได้แล้วนี่มันโรงเรียนหรือสถานดัดนิสัยกันแน่เนี่ยผมแนะนำผอเลยนะปิดโรงเรียนนี้ไปเถอะ
มันปิดไม่ได้ มันไม่กฎของกระทรวง คุณทวินคิวสอนให้ผมก่อนนะ
ไม่เอาอะผมไม่เอาไม่อยู่แล้วโรงเรียนนี้
คุณทวิน แล้วแบบนี้จะหาครูที่ไหนมาสอนเนี่ย โอ้ my god
ล็อกเหรอเนี่ย อืม
เรียกเจ้าเจ้าเดียวเดียวก็มาเรียกชื่อเจ้าไม่เคยลีลายินดีรับใช้ทันใจ ไม่ต้องทูตะกงตะเกียง
สำเร็จ
จะไปให้ไวคุณหญิงคุณหนูคุณชายจะใช้อะไรให้บอก ไม่มีพลังวิเศษอันใดไม่มีหรอกไม้คาถาเวทมนต์ มีเพียงแค่ใจ รับใช้ทุกคนจะทำให้คุณประทับใจ เจ้าโคกระ
หูยน้ำส้มไม่ได้กินมานานแล้วนะเนี่ย
มีแต่รอยยิ้มมาให้ งานหนักงานเบา
อย่าบอกนะว่า ขนม
การอะไรก็เชิญบอกมาเจ้าโคกระโด
ทำอะไรอ่ะ
ขโมยของ ขโมยของ
เฮ้ยขโมยนี่นะ
เปล่า
เฮ้ยไปไหน
ไปนะ อย่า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  ฉันเป็นผู้หญิงฉันเป็นผู้หญิงสวยด้วยนะ
ฮะ ผู้หญิงเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
แสบนักนะ
ฝากไว้ก่อน
โอเชะรู้จักนักขว้างเปตองน้อยไปซะแล้ว
ฉันว่าแหละอย่าทำอะไรฉันเลยฉันเดือดร้อนจริงๆถึงได้มาเป็นโจรอย่าจับฉันส่งตำรวจเลยนะ
หน้าตาก็ดีทำไมถึงมาเป็นโจร
เอ้าถามอะไรแปลกๆแล้วที่คุณล่ะหน้าตาก็ดีทำไมมาเป็นผอ.ทำไมไม่ไปเป็นโจร
นี่คุณจับส่งตำรวจดีไหมเนี่ย
อย่าฉันว่าแหละให้ฉันทำอะไรก็ยอม
ยอมหมดทุกอย่างจริงๆนะ
จริงๆเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะนายบ้ากาม
โอ้ยหน้าอย่างเธอฉันไม่ทำอะไรหรอกฉันจะให้เธอมาช่วยเป็นครู
ฮะเป็นครูเนี่ยนะ <laughs> โอ้ยเอาสมองส่วนไหนคิด
ก็นักเรียนโรงเรียนฉันน่ะสิแสบมาก เฉพาะ2 เดือนนี้นะคุณครูลาออกไป100 กว่าคนแล้ว
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ช่วยฉันหน่อยนะ
ก็ได้ถือซะว่าเราเป็นเพื่อนกัน
วันนี้จะมีใครมากล้าสอนเราอีกไหมนะ
คงไม่มีใครกล้ามาแล้วล่ะ นี่ครู
คะ
วันนี้พวกเราไม่มีอารมณ์เรียนขอกินขนมก่อน
ไม่ได้นะคะ
ทำไมพวกเราจะกินไม่ได้ มานี่สิมาแกะขนมให้หน่อย
เออ
บอกให้มาก็มาสิ อ่ะนี่ ไม่มีแรงหรือไง
ผมมีเงินทองมากมาย
ออกแล้ว
ผมมีลูกน้องมาก
อ่ะ เอานี่ไปเปิดด้วย
ชีวิตของผม
จ้ะ
ไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องค้นคว้า ใช้ยังไงก็ไม่หมด
อ่ะ นี่จ้ะ
ผมชื่อเสียกวง ผมคือเสียกวง เขาชื่อเสียกวง มาหา
อุ๊ย มันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ เร็ว เผ็ดยิ่งกว่าเดิมอีก แต่งตัวให้ถูกระเบียบ นักเรียนต้องเป็นนักเรียน ถึงเวลาที่ต้องปฏิวัติโรงเรียนแล้ว นักเรียนพูดตามคุณครูนะคะ Lovely
Lovely
แปลว่า
แปลว่า
น่ารัก
น่ารัก
Family
Family
แปลว่า
แปลว่า
ครอบครัว
ครอบครัว
เก่งมากเลยจ้ะเด็ก
ขออนุญาตนะครับ
ผอมา นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพผอ สวัสดีค่ะผอ
สวัสดีครับนักเรียนนั่งลงได้
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้ผมก็เปิดรับนักเรียนใหม่ได้แล้วสิ
ๆ ก็อย่างที่เห็นแหละค่ะผอ
ขอบคุณคุณมากเลยนะ ที่ช่วยให้โรงเรียนกลับมาเป็นสภาพเดิม
ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จธุระแล้ว ฉันขอกลับไปเป็นโจรเหมือนเดิมนะคะ
ฮะ โจร ฮะ โจร
ใช่ อาชีพเก่าฉันเป็นโจรจ้ะ
แต่ตอนนี้เขากลับใจมาสอนพวกเธอแล้ว
ไม่ ฉันจะไปทำอาชีพอื่น ฉันจะไม่เป็นครู
เป็นเถอะนะ
ไม่
เป็นเถอะ
ไม่
เป็นเถอะนะ
ไม่
หยุด ไม่ต้องเถียงกัน
ทำไม
เดี๋ยวหนูจะขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้คุณครูสอนต่อหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน10,000ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิกกันนะคะ ไม่
หนึ่งสองสาม
ดูสิวันนี้ถ้าเคจิจะ
หนึ่งสองสาม
และในวันนี้ครูเตรียมความพร้อมมารับมือกับพวกเธอ โดยเฉพาะ
สองสาม
ใจเย็นๆคุณทาวิน ไม่เห็นจะมีอะไรร้ายแรงนี่ครับ พูดยากจัง
สองสาม เอาดีๆเลย สองสาม
ทำไมมาเป็นผอทำไมไม่ไปเป็นโจร
นี่คุณจับส่งตีจับส่ง
Lovely Kids Thailand